สวัสดีค่ะ วันนี้แหนมมาทำวีเนียร์ค่ะ ที่ Smilin Dental Clinic ค่ะ โอ้โห ปัญหาเกี่ยวกับฟันของแหนมเยอะมากเลยค่ะ ก็คือจะมีแบบว่าช่องสามเหลี่ยมสีดำตรงกลางฟันนะคะค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟันมันเป็นเหมือนเขี้ยวกุดอะรู้จักปะ <laughs> เหมือนฟันสตีทอะค่ะ แบบไม่มีความสมมาตรแล้วก็ไม่เท่ากันค่ะ มันดูไม่เรียงสวยดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีฟันมันไม่มีความสม่ำเสมอกันค่ะ แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยสีฟันคือขาวสวยมาก คลินิกนะคะ พี่ๆพนักงานเนี่ยน่ารักใจดีมากๆค่ะ แล้วก็คุณหมอเก่งมากๆ อันนี้ขอยกนิ้ว10 นิ้วให้เลย <laughs> เพราะเก่งมากๆค่ะ ทุกคนดูได้จากฟันที่ทำมาคือนางงามมากปังมากขาวใสจั๊วะ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาฟันนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาฟันแบบไหนเนี่ย สามารถมาที่ Smilin ได้เลยค่ะ คุณหมอเก่งมาก คุณหมอสามารถจัดการปัญหาฟันได้แบบครบทุกอย่างเลยค่ะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ